อ่าก็สวัสดีนะครับ วันนี้ เอ่อ มาอยู่ในช่อง Boy Hero นะครับ ก็วันนี้ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ฝาก เอ่อกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ที่วิ่งงานตอนเย็น หลังที่วิ่งงานหลังเลิก เลิกงานตอนเย็นนะครับ ที่เลิกงานแล้วมาวิ่งไรเดอร์ ของ lineman แอปดำนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่สองของผมแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าวันนี้จะได้งานก็คือตอนนี้รอละได้งานแรกแล้วนะครับ หนึ่งงานนะครับ ก็เดี๋ยว ไปดู ว่า ไกลจากที่นี่ไหม ไปดูกันเลยครับ ก็ได้งานแรกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไป ขอตัวไปรับงานให้ลูกค้าก่อนนะครับ ก็เดี๋ยว จะมาวันนี้จะมาสรุปให้ดูอีกทีนะครับ ว่าวิ่งงานหลังเลิกงาน ประจำแล้วมาวิ่งงานจะได้ กี่รอบนะครับ เท่าไหร่กี่บาทนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาตีสามหนึ่งทุ่มนะครับ ก็เดี๋ยวไปเอา ของให้ลูกค้ากันเลยครับผม ก็งานแรกจบไปแล้วนะครับ โดยเร็ว ก็เดี๋ยวไปรอรับงานที่สองกันเลย ครับผม ก็ตอนนี้ผมกดรับงานที่สองได้แล้วนะครับ ก็เป็นร้านอะไรนะ หอยนางรมทรงเครื่องนะครับ ก็เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ รอให้เอ่อร้านเขากดรับออเดอร์ก่อนนะครับ เราค่อยไป รับของนะครับ เพื่อที่ลูกค้าจะได้ไม่ยกเลิกนะครับ ไม่รู้ร้านจะกดรับทันหรือเปล่า ก็ เอ่อ มือใหม่ มือใหม่ควรรู้นะครับ ควรรู้ก่อน ก่อนเราจะไป รับออเดอร์ที่ร้านนะครับ ก็คือ อย่างเงี้ยพอเรากดรับออเดอร์แล้วนะครับ ก็รอให้ร้านยืนยันรับออเดอร์ก่อนนะครับ แล้วเราค่อย วิ่งออกไปรับอาหารที่ร้านนะครับ ก็เราไม่รู้ว่าร้านเขาจะ รับออเดอร์เราตอนไหนนะครับ สังเกตดีๆนะครับ ก็เมื่อกี้งานที่สองนะเพื่อนๆ เมื่อกี้งานที่สองนะครับ ก็ ถูกยกเลิกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาหาออเดอร์ ที่สองกันต่อนะครับ จากโดนยกเลิกไปแล้วตอนนี้ทุ่ม ยี่สิบห้านาทีนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารอดูกันเลยว่าจะมีออเดอร์ที่สองเมื่อไหร่นะครับ ก็ตอนนี้ได้ออเดอร์ที่สองแล้วนะครับ เดี๋ยวรอให้ร้านร้านยืนยันก่อนนะครับ แล้วเราค่อยออกไปรับออเดอร์กันนะครับ ที่ร้านก็เดี๋ยวไป รอดูออเดอร์ที่สองกันเลย ยืนยันรับอาหารครับ
จบงานที่สองไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่แถวพระรามสี่นะครับ ก็กดรับงานที่สามได้แล้วนะครับ ก็เป็นร้านเจ๊พรซีฟู้ดพระรามสี่นะครับ ก็ตอนนี้ร้านอาหารยืนยันมาแล้ว เดี๋ยวเราไป รับออเดอร์กันเลยดีกว่า ไปครับ
เอ่อตอนนี้ผมอยู่ตอนนี้ผมอยู่ตรงเอ่อสุขุมวิทร้อยหนึ่งนะครับ ซึ่งจะบอกว่า เพื่อนๆงานตอนเย็นมันก็เยอะนะ อยู่ที่ว่าเราจะกดรับทันไหม แล้วก็มันมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ทำคลิปใน อี พี ต่อไปนะครับว่า เอ่อ จำนวนเงินที่เราจะต้องมีอยู่ในกระเป๋านะครับ เท่าไหร่นะครับ มันมีตั้งแต่ร้อยห้าสิบ สามร้อย ห้าร้อย แล้วก็มากกว่าห้าร้อยนะครับ ก็ซึ่งเอ้ยตอนเย็นผมว่างานแม่งน่าวิ่งมากเลยอะ วิ่งเย็นๆไม่ร้อนนะ ก็งานจะเยอะช่วงสักประมาณ ห้าโมง ห้าโมงอะ ถึงประมาณ สามสี่ทุ่ม ว่างานยังเยอะอยู่ ในกรุงเทพนะฮะ ก็ ยังไงนะครับ เดี๋ยวไปสรุปให้ฟังอีกทีนะครับ ว่าวันที่สองของการวิ่ง lineman ตอนเย็นของผมนะครับ วันนี้ได้กี่ออเดอร์นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปสรุปกันอีกทีนะครับ ว่าวันนี้รายได้เท่าไหร่ คร่าวๆก็จะมีเอ่อได้สามออเดอร์นะครับ ยกเลิกไปหนึ่งออเดอร์นะครับ ซึ่งถามผมส่วนตัวถ้าคนอยู่ในกรุงเทพน่าวิ่งไหม ตอนเย็นผมว่าก็น่าวิ่งนะครับ ดี ดีกว่า ดีกว่า ดีกว่าเราอยู่เฉยๆนะครับ สำหรับคนมีรถนะ ก็โอเคครับ เมื่อกี้ก็กดงานมานะ แต่กดไม่ทันเขานะครับ ซึ่งตรงสุขุมวิทอะ งาน งานเยอะมากครับ ผมมา ผมขับมาน่าจะมีเป็น น่าจะมีประมาณเกือบสิบตัวแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปสรุปให้ฟังอีกทีครับผม ก็วันนี้ ก่อนที่จะไปนะครับ ก็ ช่วยหน่อยนะครับ ช่วยผมหน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ ช่อง Boy Hero นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับมือใหม่ที่ไม่เคยวิ่งเอ่อไรเดอร์หรือ หรือส่งอาหารอะไรเลยนะครับ ของค่ายค่ายไหนๆนะครับ ซึ่งผมก็เริ่มเพิ่งจะเริ่มทำได้ สองวันนะครับ โอเคครับ ไปแล้วครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ มาสรุปให้ฟังนะครับ วันที่สองสำหรับ lineman ของผมนะครับ ผมเลิกงานห้าโมงครึ่งนะครับ ของทุกวันนะครับ วันนี้คือ อี พี นี้คือ อี พี ที่สองครับ ที่วิ่งงาน lineman นะครับ หลังจากเลิกงานประจำแล้วนะครับ ก็จะมาสรุปให้ฟังครับว่าวันที่สองเนี่ย ผมได้งานกี่ตัวนะครับ แล้วงานเนี่ย วันนี้เป็นวันที่กี่ตัวนะครับ ได้รายได้เท่าไหร่นะครับ ก็มาสรุปครับ เมื่อคืนนี้หลังจากที่วิ่งแล้ว งานค่อนข้างเยอะนะเพื่อนๆ ตอนเย็นน่ะ แต่ผมอ่ะกดรับไม่ทันนะครับ ซึ่งยังไม่ได้ตั้ง ตั้งค่าอะไรเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์ยังเป็นเดิมๆอยู่นะครับ ก็เลยกดรับงานได้ช้านะครับ ก็มาสรุปให้ฟังครับ เมื่อคืนนี้เบ็ดเสร็จแล้ว เบ็ดเสร็จแล้วจริงๆอ่ะได้สี่งานครับ ได้สี่ออเดอร์นะครับ แต่โดนยกเลิกไปหนึ่งออเดอร์ นะครับ ก็จะมี ก็จะมี เดี๋ยวจะมี อี พี ต่อไปครับว่ากดงานแล้วต้องรออะไรนะครับ หรือไม่งั้นดูในคลิปนี้ก็ได้นะครับ ว่าต้องรอให้ร้านยืนยันก่อนไหมนะครับ ก่อนที่เราจะวิ่งออกไปรับออเดอร์นะครับสำหรับมือใหม่นะครับเพื่อนๆสำหรับมือใหม่นะครับ ก็ผม เลิกงานห้าโมงครึ่งนะครับ เมื่อวานนี้ก็เริ่มวิ่งงานตอน หกโมงครึ่งนะครับ ออเดอร์แรกมาตอนประมาณทุ่มกว่าๆนะครับ หลังจากออเดอร์แรกแล้วก็มีออเดอร์ที่สองต่อเลยนะครับ พอออเดอร์ที่สองต่อเสร็จปั๊บนะครับ ก็มีออเดอร์ที่สามอ่ะเข้ามาเลย แต่ว่า ลูกเอ่อถูกยกเลิกไปนะครับ ก็ยังไม่ได้ดูนะครับว่าสาเหตุเพราะอะไรนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็เลยมากดออเดอร์ที่สี่ครับผม ได้เป็นออเดอร์สี่ สี่ สี่ออเดอร์โดนไปหนึ่งก็เหลือสามออเดอร์นะครับ ที่วิ่งงานเมื่อคืน เมื่อคืนนี้งานค่อนข้างเยอะมากนะครับ แต่กดรับไม่ทันครับผม ก็ลองหาโทรศัพท์ดีๆนะครับ เพื่อนๆใช้ดูนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่มีทุนนะครับ หรืออะไรครับ ก็ใช้โทรศัพท์เครื่องเครื่องเดิมของเราเนี่ยแหละครับ ไปก่อนนะครับ ก็เมื่อวานนี้ผมมาสรุปรายได้ให้ฟังเลย สามออเดอร์ที่ได้ก็อยู่ประมาณ เอ่อร้อยร้อยกว่าบาทครับร้อยสามสิบถึงร้อยห้าสิบบาทนะเมื่อคืนเพราะมันมีหักเปอร์เซ็นต์สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยใช่ไหมก็จะมีห้าสิบบาทสองเที่ยวแล้วก็อีกอีกเที่ยวหนึ่งน่าจะจะห้าสิบสองหรือหกสิบแปดเนี่ยแหละครับเพราะว่าออเดอร์สุดท้ายค่อนข้างวิ่งไกล แต่ก็ยังติดปัญหาครับเดี๋ยวผมจะมาพูดเรื่องเรื่อง map อีกเรื่องให้ฟังใน อี พี หน้านะครับแล้วก็เป็นเทคนิคสำหรับมือใหม่นะครับที่จะ เอ่อ หางานตรงไหนเยอะหรือน้อยนะครับเขาจะมีแผนที่ให้เราดูนะครับสำหรับมือใหม่นะครับแล้วก็เอ่อ สำหรับมือใหม่ที่ควรรู้ นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีให้ อี พี ต่อไปเป็น อี พี ย่อยๆนะครับ ก็สรุปว่าเมื่อคืนนี้ผมได้สามออเดอร์ครับผม ร้อยประมาณร้อยสามสิบเอ็ดบาทถึงร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็ เดี๋ยวเราลองมาดูครับว่า วันที่สามของผมอ่ะ จะได้กี่งานนะครับแล้วกี่ออเดอร์นะครับผมจะออกแต่เมื่อคืนผมออกผมผมผมออกหกโมงครึ่งแต่ผมเข้าบ้านเร็วนะครับ เข้าบ้านตอนสามทุ่มแล้วซึ่งงานอ่ะมันยังมีอยู่นะเพื่อนงานค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้เป็นในเขตของกรุงเทพ ที่ผมวิ่งนะครับในเขตของกรุงเทพนะครับ ก็ อยากสอบถามอะไรหรือว่ามีคอมเมนต์พี่ๆมือใหม่หรือ เอ่อเพื่อนๆรุ่นพี่ๆที่ขับมานานแล้วหรือเพื่อนๆมือใหม่นะครับ เอ่ออยากรู้เรื่องอะไรนะครับก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปหน่อยนะครับจะได้มาทำคลิปให้ดูครับว่าอยาก เอ่อ เพื่อนๆอยากรู้เรื่องแบบไหนอะไรอย่างนี้นะครับสำหรับ lineman Rider แอปดำนะครับก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้วครับมาสรุปแล้วก็ อย่างที่พูดไปนะครับ ก็ lineman เลิกงานประจำแล้วจะวิ่ง lineman หรือวิ่งไรเดอร์ส่งอาหารส่งของอะไรนะครับ เพื่อนๆ สามารถวิ่งได้นะครับซึ่งงานก็ยังเยอะนะครับ ก็ยังไงไปแล้วครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับ เอ่ออยาก ปรึกษาอะไรถ้าผมตอบได้ผมก็จะตอบนะครับ แล้วก็ฝากคอมเมนต์แค่นั้นเองครับไปแล้วครับสวัสดีครับช่องชื่อ Boy Hero นะครับพิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมหน่อยครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ